สวัสดีครับผม สวัสดีครับ ผมวิชาเกจิแห่งสยามครับ ก็จะมาแจ้งข่าวสารให้ท่านทราบว่าในค่ำคืนวันพุธเวลาสามทุ่มตรงนะครับ พบกันเป็นประจำนะฮะในในรายการวิชาเกจิแห่งสยามไลฟ์สด เพื่อเผยแผ่ บารมีเกจิอาจารย์ แล้วก็มาคุยกันถึงข่าวสารงานบุญงานพระเครื่องนะครับแล้วก็วันนี้ถือว่าเป็นโอกาสดีนะครับ ผมได้รับวัตถุมงคล ของหลวงพ่อท่านเจ้าคุณหมูเขี้ยวแก้ว นะครับ วัดทรงธรรมวรวิหาร อำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ โดยคุณกิรติวิสูตรรัศมีหรือคุณเด่นเป็นผู้จัดส่งมาให้เพื่อ ให้ผมเนี่ยได้ทำการไลฟ์สด แจกให้กับบรรดาเพื่อนพ้องน้องพี่นะครับ แล้วก็ลูกค้าสมาชิกของหนังสือเกจิแห่งสยามที่เข้ามาติดตามรับชมในไลฟ์สด อย่าลืมนะครับ ค่ำคืนวันพุธเราเจอกันเวลาสามทุ่มตรงนะครับ แล้วก็วัตถุมงคลที่ผมแขวนอยู่นี้นะครับ ก็คือองค์ ท้าวเวสสุวรรณ เดี๋ยวผมให้ดูนิดหนึ่งนะครับ อันนี้คือองค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับ เนื้อแก่นมะขาม นะครับ เนื้อแก่นมะขามอันนี้นะครับ เนื้อแก่นมะขามแล้วก็ พญาครุฑเนื้อขนุน ไม้ขนุนนะครับ ไม้ขนุนตายพาย เนื้อแก่นมะขามเป็นไม้มะขามตายพายยืนตายพายนะครับ มีอายุเกือบสองร้อยปี นี่ถือว่าเป็นวัตถุมงคลที่ทรงฤทธิ์อยู่แล้วนะครับ มีฤทธิ์ในตัวนะครับ เมื่อนำมาแกะเป็นองค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับ ก็จะ ช่วยให้เพิ่มเขาเรียกว่าบุญญาบารมีของ องค์เทพท้าวเวสสุวรรณจะช่วยดลบันดาลให้ผู้ที่บูชาครอบครองเนาะบังเกิดความสุขความโชคลาภนะครับ ก็ในนี้ก็จะมีอ องค์ท้าวเวสสุวรรณเนื้อไม้แก่นมะขามกับพญาครุฑเนื้อไม้ขนุนที่คุณเด่นนะครับ คุณเด่นหรือคุณกิรติ วิสูตรรัศมีเป็นผู้มอบให้ผมวันนี้ก็เลยนำมาแขวนเลยนะครับ ผมแขวนก็จะมีพระปิดตาเสือปลดหนี้รุ่นแรกของพระอาจารย์อินปัญญาณทโล แล้วก็องค์ที่สำคัญก็คือ สมเด็จพญาปู่สมิงพรายนะครับ ของวัดป่าชัยนิมิตรพระอาจารย์อินปัญญาณทโลนะครับ อันนี้ที่ผมแขวน ใช้ติดตัวนะครับ ตอนนี้นะครับบอกได้เลยว่าเป็น วัตถุมงคลที่ <laughs> เป็นเขาเรียกว่า คุณค่าแทนใจนะครับ แล้วก็ เขี้ยวเสือ นะครับเขี้ยวเสือดาวนะครับเลี่ยมเงินอย่างดีนะครับที่คุณไก่อุดร เพื่อนเลิฟเป็นผู้จัดการเลี่ยมให้นะครับแล้วก็เขี้ยวเสือนี้ก็ได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์อินปัญญาณทโลนะครับที่มอบให้ผมและนี่ก็คือวัตถุมงคลที่เราจะเล่นเกมในวันพุธนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นผ้ายัน ห้ารอบ ผ้ายันท้าวเวสสุวรรณนะห้ารอบของหลวงพ่อเจ้าคุณหมูเขี้ยวแก้ว นะครับอันนี้แจกมีทั้งหมดสิบผืน นะครับอ่าถ้าผมนับไม่ผิดคือสิบผืนนะครับนอกนั้น คุณเด่นยังได้มอบ องค์ท้าวเวสสุวรรณองค์นี้เพิ่มให้มาอีกหนึ่งองค์นะครับอ่า เพิ่มให้มาอีกหนึ่งองค์อันนี้เราก็จะ เล่นเกมด้วยนะครับถือว่าเราจะเล่นเกมด้วยนะเพราะว่าท่านมอบมาให้เรา จัดในไลฟ์สดแล้วยังมีผ้ายัน องค์ ท้าวเวสสุวรรณสี่มหาราชอีก นี่นะปึกเลยปึกหนึ่งแต่ผมยังไม่ได้นับว่าเท่าไหร่นะเพราะว่าเขาส่งมาเป็นกล่องวัสดุมาให้แล้วก็มีผ้ายัน ปู่ชูชกนะครับ พ่อปู่ชูชกกับ แม่ย่ามิตรดานะครับพ่อปู่ชูชกกับแม่ย่ามิตรดานะครับอันนี้เดี๋ยวเราก็จะทำการแจกด้วยส่วนน้ำมันอันนี้คุณเด่นก็ให้ผมมาขวดใหญ่ผมยังไม่รู้ว่าเออ จะให้ให้ผมหรือเปล่าหรือว่าจะแจกยังไงนะครับอันนี้ก็เดี๋ยวเราก็มาติดตามไลฟ์สดกันนะฮะสำหรับทุกตอนนี้นะครับบอกก่อนว่า เอ่อ เวลาที่ท่านรับพัสดุนะครับเวลาที่รับพัสดุนะครับก็จะต้องมีการปิด ใช้ผ้านะแมสปิดปากให้ดีพอรับเสร็จแล้วนะเราก็เอากล่องมาตั้งไว้ผมก็จะฉีดพ่น น้ำยานะแล้วตั้งไว้กลางแจ้งสักพักหนึ่งทิ้งไว้ประมาณสัก ชั่วโมงหนึ่งแล้วเราถึงจะมาทำการแกะ นะครับเพราะว่าเขา มีข่าวสารแจ้งมาว่า โควิด ติดได้ อยู่ในไหนอยู่ในวัสดุกล่องวัสดุเหมือนกันนะครับกล่องพัสดุที่ส่งมา อันนี้ก็ฝากไว้นะครับ ถือว่าด้วยความรักแล้วก็ห่วงใยกัน นะครับวันนี้วันนี้อย่าลืมเออไม่ใช่พรุ่งนี้พรุ่งนี้วันพุธไม่ใช่วันนี้พรุ่งนี้วันพุธนะครับพรุ่งนี้วันพุธ อ่าสามทุ่มตรงวันพุธสามทุ่มตรงพบกับรายการวิชาเกจิแห่งสยามไลฟ์สดนะครับแจกวัตถุมงคล โอเคนะครับแล้วพบกันนะครับขอบคุณนะครับต้องเอ่อกล่าวนมัสการ พระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณหมูเขี้ยวแก้วนะครับวัดทรงธรรมบริวิหารแล้วก็ขอบคุณคุณเด่นกิรติมากที่ส่งมอบวัตถุมงคลมาให้นะครับเราจะทำการเผยแพร่บารมีของหลวงพ่อเจ้าคุณหมูนะครับให้เป็นที่รู้จักกันอย่างกว้างขวางด้วยบารมีของท่านสร้างวัตถุมงคลมาเกือบสามสิบห้าปีแจกอย่างเดียวนะครับแล้ววัตถุมงคลที่ได้ไปก็หลายท่านก็นำไปบูชานะครับถือว่าสร้างความโชคดี สร้าง เขาเรียกว่า อนาคตให้กับตัวเองได้โดยบารมีของพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณหมูเขี้ยวแก้วแล้วก็องค์เทพท้าวเวสสุวรรณนะครับก็ขอขอบพระคุณนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมยังไงอย่าลืมวันพุธสามทุ่มตรงพบกันนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ